ติดชีวิตพอครับวันนี้พาพี่พั้นส์มากินชาบูจิสนะครับ ก็ที่เซ็นทรัลนะ ของมีเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความอร่อย ฉลองก่อนปีใหม่ใช่ไหมพั้นส์ จริงๆต้องมากับแม่ลุงนะพอดีแม่ลุง กลัวอ้วน ให้พ่ออ้วนแทน นะครับ ก็เลย กินกัน เดี๋ยวก็ รอน้ำซุปเดือด ก่อนที่รอนะ ก็ไปดูอาหารก่อน อาหารก็มีเพิ่มนะ เป็น6ช่อง นะฮะ โอ้ข้าวปั้นน่ากิน เดี๋ยวต้องมาจัด แล้วก็ผลไม้ พุดดิ้ง โอเคครับ เดี๋ยวต้องมาจับมาจอง2ก้อนนี้ นะฮะ ส่วนน้ำก็จะมีโออิชิ กับไอติมไอศครีม โอ้ น่ากิน ก็ก่อนปีใหม่หรือปีใหม่ก็มากินกันได้นะ มีโปรโมชั่นมา2จ่าย1นะครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ